มาทำน้ำพริกข่าคั่วอร่อยอร่อยกลิ่นหอมๆทานกันนะคะทำง่ายแล้วก็เก็บได้นานด้วยค่ะและรายละเอียดของเครื่องปรุงทุกๆอย่างอยู่ท้ายคลิปนะคะและมีดังนี้ หัวข่าล้างให้สะอาดหนึ่งกิโลถ้าเลือกได้เลือกเอาที่แก่จัดๆเลยนะคะ แล้วนำมาหั่นให้เป็นแว่นๆจากนั้นก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆเวลาเรานำไปคั่วจะได้แห้งไวๆข่าของยายแต้วได้มาก็ยังถือว่าอ่อนอยู่นะคะข่าอ่อนแบบนี้ถ้าเราโขลกทำน้ำพริกเสร็จแล้วก็จะจับกันเป็นก้อนเหนียวแต่ถ้าหากได้ข่าแก่จัดๆพอเราโขลกทำน้ำพริกแล้วน้ำพริกของเราก็จะร่วนค่ะ พอสับข่าเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนคั่วไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะใช้เวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วตักออกจากกระทะพักไว้ก่อนค่ะแล้วมาเจียวหัวหอมแดงกันต่อหัวหอมแดงหั่นบางๆสี่ร้อยกรัมเติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนโยเกิร์ต น้ำส้มสายชูสองช้อนชาใส่สองสิ่งนี้ลงไปจะทำให้น้ำพริกของเราไม่บูดเร็วนะคะเติมน้ำมันลงไปในกระทะสามารถเติมหัวหอมแดงลงไปได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนเปิดไฟอ่อนๆเจียวไปเรื่อยๆให้สีเข้มขึ้นประมาณนี้จากนั้นก็ตักออกจากกระทะกรองแยกน้ำมันแล้วก็แยกหัวหอมออกอย่าให้สีเข้มเกินไปนะคะเดี๋ยวจะมีรสขมค่ะ ตามด้วยเจียวกระเทียมก็ใส่น้ำมันกับกระเทียมลงไปพร้อมกันได้เลยค่ะ เจียวไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนๆเช่นกัน ใช้เวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพอสีของกระเทียมเข้มขึ้นก็ปิดไฟแล้วกรองแยกน้ำมันออก ทุกอย่างเตรียมเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเตรียมโขลกกันต่อเลยค่ะ แล้วนำข่าที่เราคั่วไว้ลงมาโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับข่าหนึ่งกิโลยายแต้วก็จะแบ่งโขลกเป็นสองครั้งนะคะ พอโขลกจนข่าละเอียดดีแล้วก็เติมหอมเจียว กระเทียมเจียวแล้วโขลกให้เข้ากันจนละเอียดเลยนะคะ ตามด้วยพริกป่นความเผ็ดตามชอบเลยค่ะแต่ก็อย่าลืมว่าข่ามีความเผ็ดในตัวอยู่แล้วนะคะ สีซีดเกินไปและยายแต้วชอบความเผ็ดมากๆก็จะเติมลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเนี่ยค่ะถ้าหากข่าของเราไม่แก่จัดๆโขลกไปสักพักหนึ่งน้ำพริกของเราก็จะมีความฉ่ำแต่สำหรับต้นตำรับของน้ำพริกข่าคั่วแห้งจริงๆก็ต้องแห้งๆนะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะพอโขลกจนทุกอย่างละเอียดดีแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนโยเกิร์ตผงปรุงรสหนึ่งช้อนโยเกิร์ตหรือถ้าหากท่านไหนทานผงชูรสก็สามารถเติมผงชูรสลงไปได้เลยนะคะแล้วโขลกให้เข้ากันจากนั้นก็มาชิมรสชาติแล้วสามารถปรุงเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะสำหรับน้ำพริกข่าคั่วแห้งหรือน้ำพริกข่าจะเป็นอาหารของทางภาคเหนือนะคะนิยมทานคู่กับเห็ดนึ่งหรือเมนูนึ่งต่างๆจะเป็นหมูทอดก็ได้ค่ะถ้าหากท่านไหนไม่เคยทานก็ลองไปทำติดตู้เย็นไว้นะคะกลิ่นหอมๆแล้วเก็บได้นานด้วยค่ะ